มาชมขบวนด่วนพิเศษทักษิณนะครับที่37และ45นะ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกประดังเบซานะครับ วันนี้ก็มาตามเวลานะ
บายบายเลย คุณดิ ทำเสียงคุณยัง
ดู QSY นะครับหมายเลขอะไรนะครับ5231นะครับทำขบวน โอ้ยเสียงล้อ โอ้แน่นเลยครับ2คัน ก็ออกต้นทางนะครับ 16:10 น.จากกรุงเทพอภิวัฒน์นะ วันพรุ่งนี้ก็ถึงสุไหงโกลก 10:35 น.นะครับ ส่วนขบวน45นะครับ ไปแยกขบวนนะครับที่ชุมทางหาดใหญ่ 6:35 น.แล้วก็ถึงที่ประดังเบซา 7:59 น.นะครับ สถานีต่อไปก็เพชรบุรีนะครับ